สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคน วันนี้พวกหนิงก็จะเอาเรือออกนะคะ นี่จะเอาเรือไปเที่ยวกันจ้า พวกหนิงก็จะไปนอนในเรือกันนะคะ ก็คือจะลงไปนู่นเลยนะคะ ทะเลสาบไซมานะคะ นี่จ้า ไปกันจ้า ติดตามจ้า ทุกคนนี่นะคะ นี่จ้าพี่น้อง เบิ่งความสามารถของแลนด์โรเวอร์นะจ๊ะเนาะ แลนด์โรเวอร์เขาก็จะสามารถแบบว่า ไอ้นี่นะคะ คือสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดึงเรือลำใหญ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง ขนเรือลำใหญ่ได้นะจ๊ะ นี่ เรือลำนี้ไม่ใช่เล็กๆนะคะ นี่จ้า นี่จ้า คือแลนด์โรเวอร์นะ เขาก็เป็นรถที่แบบว่าแรงเนาะ นี่เป็นแบบว่ารถที่แรงนะคะ นี่จ้ะ นี่เขาสามารถขนเรือดึงเรือไปไสมาไสได้สบายๆเลยจ้ะ นี่พวกหนิงกะมักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เรามีรถแลนด์โรเวอร์นะคะ มันก็สะดวกสบายหลายอย่างนะคะ คือเฮามีเรือ เขาก็ดึงเรือได้จ้ะพี่น้อง เฮาสามารถเอาเรือไปได้ซุหม่อง นี่จ้ะ เฮาอยากเอาเรือไปลงหม่องใด เฮาก็เอารถลากไปจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่นะคะ แลนด์โรเวอร์นะคะ รักนะคะ รักมากนะคะ สำหรับพวกหนิง พวกหนิงก็ชอบมากนะคะ นี่จ้ะ คือความสามารถเขาเยอะนะคะ แรงเขาเยอะ ความสามารถเขาเยอะนะคะ นี่นะคะ เหตุผลที่หลงรักแลนด์โรเวอร์นะคะ นี่จ้ะ ปกติถ้าเป็นรถเล็กๆนะคะ ก็จะไม่สามารถลากเรือลำนี้ได้นะคะ นี่จ้ะ นี่ เรือลำนี้ก็ถือว่าถามว่าใหญ่มากไหม ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็ใหญ่อยู่นะคะ จ้ะ แลนด์โรเวอร์ก็ลากได้สบายๆนะคะ ตอนนี้พวกหนิงก็อยู่แลปเปนรันตานะคะ ก็เอาเรือมาเติมน้ำมันนะคะ ก่อนที่เราจะลงเรือนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง จอดเติมน้ำมันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็เอาเรือมาเติมน้ำมันด้วยนะคะ เอารถมาเติมน้ำมันด้วยนะคะ พวกหนิงกะบ่ได้เอาเรือไปเติมน้ำมันอยู่ท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะลงเรือนะคะ เราก็เติม นี่นะคะทุกคน เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพวกหนิงก็จะเอาเรือไปลงท่าน้ำนะคะ นี่จ้ะ พวกหนิงก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือพวกหนิงก็จะไปลงทะเลสาบไซมานะคะ ซึ่งพวกหนิงก็จะไปลงท่าน้ำที่เมืองแลปเปนรันตานะคะ แลปเปนรันตานะคะ หนิงก็ถ่ายบรรยากาศถนนให้ดูกันนะคะ นี่จ้า นี่ก็จะเป็นถนนที่ฟินแลนด์นะคะ ก็จะมีอุโมงค์นะคะ แต่ว่าก็อุโมงค์ไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็จะมีอุโมงค์ยาวอุโมงค์สั้นนะคะ แล้วแต่ช่วงถนน แล้วแต่ถนนนะคะ นี่จ้า เราก็ไปเรื่อยๆ นะคะ ก็คือเราก็ลากเรือไปนะคะ รถก็คือลากเรือไปนะคะ หนิงก็เลยเอาวิวถนนมาให้ชมกันนะคะ ก็ถนนที่ฟินแลนด์ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่จ้า หนิงก็เอาวิวถนนมาฝากนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะพาไปชมนะคะ วิธีที่เขาเอาเรือลงน้ำนะคะ เรือลำใหญ่ๆ นะคะ แล้วเราก็ลากไปนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเรือลำใหญ่ๆ เอารถลากมานะคะ แล้วเขาจะลงน้ำยังไงนะคะ ก็คือคนเดียวก็ลงได้นะคะ แต่ส่วนมากถ้าหนิงไปกับสามีนะคะ หนิงก็ต้องช่วยสามีนะคะ นี่จ้า ก็คือชมถนนไปก่อนนะคะ นี่ถนนก็จะเป็น บ้านเราเขาเรียกว่าอะไรอะ สองเลนนะจ๊ะ โทลเวย์ใช่ไหม นี่จ้า ก็คือจะวิ่งได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ นี่จ้า ก็คือจะเป็นถนนใหญ่นะคะ เป็นถนนใหญ่นะคะ ก็จะไม่มีมอไซค์วิ่งด้วยนะคะ นี่จ้า เราก็ลากเรือลงนะคะ เอาเรือลงนะคะ ก็คือถอยรถลงไปนะคะ นี่จ้า พอดีว่าหนิงโชคดีนะคะ ถ้าปกติหนิงมากับสามีสองคน หนิงจะต้องช่วยสามีนะคะ ช่วยดึงเชือกนะคะ พอดีว่าเรือลำโน้นเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าเขาซ่อมเรืออยู่ตรงโน้นนะคะ เรือข้างหลังนะคะ เพราะว่าที่มันแคบแล้วมันก็ลมนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามันแคบ เดี๋ยวเขาจะมาช่วยนะคะ คือเขาก็มาช่วยดึงเชือกนะคะ นี่จ้า ถ้าหนิงมากันสองคนนะคะ หนิงก็จะไม่ได้ถ่ายโมเมนต์นี้นะคะ เพราะว่าเราต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราต้องระวังนะคะ นี่จ้า ก็คือการเอาเรือลงนะคะ เพราะว่าเราต้องระวังทั้งรถแล้วก็เรือนะคะ เพื่อที่ความปลอดภัยนะคะ เราก็ต้องเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ นี่จ้า พอดีว่ามีคนมาช่วยนะคะ หนิงก็เลยได้ถ่ายวิดีโอนะคะ นี่ก็จะเอาลงง่ายๆ นะคะ เรือลงทะเลก็คือไม่ได้ลงยากนะคะ ก็คือจะใช้รีโมทตัวหนึ่งนะคะ ในการกดให้เขาออกไปนะคะ แล้วก็กดให้เขาเข้ามานะคะ เวลาเอาขึ้นเอาลงนะคะ หนิงกับสามีก็เอาขึ้นเอาลงได้สองคนนะคะ ช่วยกันก็คือเอาขึ้นเอาลงได้สบายๆ นะคะ นี่จ้า คือเรือลำโน้นนะคะ คือเขาเอาเรือมาลงแล้วนะคะ แล้วทีนี้เรือเขาสตาร์ทไม่ติดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยแคบนะคะ มันก็เลยทำให้ทางเข้ามันแคบนะคะ นี่จ้า ก็จะเป็นรีโมทแบบนี้นะคะ ก็แค่กดรีโมทนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องระวังนะคะ เราต้องดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่ท่าเรือลัปเปนรันตานะคะ ลัปเปนรันตานะคะ นี่จ้า นี่เรือหนิงก็ลงแล้วเรียบร้อยนะคะ ผูกเชือกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่จ้า เราก็จะล่องเรือในทะเลสาบไซมานะคะ ก็ไปดูกันนะคะ หนิงก็จะไปนอนตามเกาะต่างๆนะคะ เรือลำนี้ก็เป็นเรือบ้านนะคะ เป็นเรือบ้าน เป็นเรือมีครบทุกอย่างเหมือนบ้านหลังหนึ่งนะคะ นี่จ้า นี่นะคะ ถ้าพวกหนิงไปตามที่ในเมืองนะคะ พวกหนิงก็จะไปกินข้าวตามร้านอาหารบ้างนะคะ นี่จ้า พวกหนิงก็เริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ นี่ก็จะสวนกันกับเรือท่องเที่ยวเขานะคะ หนิงก็จะเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ คือพวกหนิงก็จะไปนอนตามเกาะต่างๆนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะถ่ายบรรยากาศเกาะต่างๆให้ชมกันนะคะ ก็คือการเอาเรือออกนะคะ ฟินแลนด์ก็จะเป็นประเทศที่มีเกาะอยู่ 180,000 กว่าเกาะนะคะ แล้วก็มีทะเลสาบอยู่ 180,000 กว่าทะเลสาบเหมือนกันนะคะ คือเป็นประเทศที่มีเกาะเยอะมากนะคะ แล้วทีนี้เกาะแต่ละเกาะก็สามารถไปนอนได้นะคะ เราสามารถเอาเรือเข้าไปนอนได้เลยนะคะ นี่นะคะ พวกหนิงก็จะไปนอนตามเกาะต่างๆนะคะ ก็คือฟินแลนด์ก็ไปดูเกาะฟินแลนด์นะคะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ เวลาหน้าร้อนมานะคะ คนฟินแลนด์ก็จะเอาเรือออกนะคะ คนที่มีเรือนะคะ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็คือคนที่มีเรือเขาก็จะเอาเรือออก แล้วก็ไปนอนตามเกาะต่างๆนะคะ ไปว่ายน้ำไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้ชีวิตแบบว่าอยู่ตามเกาะต่างๆนะคะ เพราะว่าเกาะมันเยอะนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะทำที่ปิ้งย่างที่อะไรให้นะคะ เราก็เอาเรือออกไปนอนเกาะไปรีแลกซ์ไปพักผ่อนกันนะคะ นี่จ้าสะพานนี้ก็คือจะสูงมากเลยนะคะ 24 กว่าเมตรนะคะ นี่สูงมากเลยนะคะ ก็คือเรือลำใหญ่ก็ผ่านได้นะคะ นี่จ้าพวกนี้ก็จะไปนอนเกาะเรื่อยๆนะคะ ก็คือไปเรื่อยๆนะคะ เราไปเรื่อยๆนะคะ ตามเกาะต่างๆนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ เกาะไหนเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเกาะแต่ละเกาะเขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ก็คือ เขาก็จะมีเอกลักษณ์มีความสวยงามเป็นของตัวเองนะคะ ตามรูปแบบของตัวเองนะคะ แล้วเขาก็จะทำไม่เหมือนกันนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็ออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้าก็คือ จะออกไปเรื่อยๆตามเกาะต่างๆนะคะ เราก็จะดูแผนที่ดูอะไรนะคะ ดูในเน็ตแล้วนะคะ ว่าเราจะไปนอนเกาะไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าพวกหนิงปกติทุกปีนะคะ พวกหนิงก็จะชอบเอาเรือออกมานอนตามเกาะนะคะ แล้วก็พวกหนิงก็จะมาทะเลสาบไซมากันนะคะ ถ้าไม่มาทะเลสาบไซมาก็จะนอนแถวบ้านหนิงนะคะ แถวบ้านหนิงก็จะมีเกาะเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามาทะเลสาบไซมานี่มันก็คือจะแบบว่าเป็นสถานที่แบบว่ามันมีเกาะเยอะนะคะ แล้วทีนี้เราก็อยากไปแบบว่าอยากไปในที่ต่างๆนะคะ อยากไปในที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เราก็ไม่อยากนอนแค่เกาะที่อยู่บ้านตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ เกาะที่อยู่บ้านตัวเองก็ไปนอนมาหลายเกาะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็อยากออกมาสู่โลกกว้างบ้างนะคะ นี่จ้าก็สวยๆนะคะ นี่บรรยากาศถ่ายข้างหลังให้ดูนะคะ นี่เขาบอกว่าบรรยากาศก็ฟินๆมากเลยนะคะ นี่จ้าไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ไปเรื่อยๆ คือเราล่องเรือไปเรื่อยๆนะคะ ค่ำไหนเราก็จะนอนนั่นนะคะ เราหิวเราก็จะทำอาหารกันในเรือนะคะ นี่จ้าหนิงจะไปนอนเกาะนี้นะคะ ก็จะเป็นเกาะแรกที่เราจะไปนอนนะคะ ลักษณะเกาะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นยาวๆตามอันนี้นะคะ นี่จ้าหนิงก็จะดู พวกหนิงก็ดูแผนที่ไปด้วยนะคะ นี่จ้าดูสิคะป้ายเยอะมากนะคะ แผนที่ นี่จ้าไปเรื่อยๆนะคะ เราไปเรื่อยๆตามไอ้นี่นะคะ ตามแผนที่ตามวิถีทางเรานะคะ เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศก็เยอะนะคะ
นี่นะคะ พวกหนิงก็มาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ ก็คือฟินแลนด์ก็คือจะไม่มืดนะคะ ก็คือจะไม่มืดนะคะ ช่วงที่พวกหนิงเดินทางนี้ก็คือ 4 ทุ่มแล้วนะคะ นี่จ้าก็คือไม่มืดนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าพระอาทิตย์จะไม่ตกดินนะคะ ช่วงนี้แม้จะพระอาทิตย์เที่ยงคืนผ่านไปแล้ว แต่ว่าแถบนี้ก็คือไม่มืดนะคะ นี่จ้าเราก็ไปเรื่อยๆนะคะ 3-4 ทุ่มก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะไม่มืดนะคะ นี่จ้าพวกหนิงก็จะไปนอนที่เกาะนะคะ เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้า พระอาทิตย์ก็คือจะส่องแบบว่าแสงแยงๆตาหน่อยนะคะ นี่เราก็คนที่นี่ก็คือช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนของฟินแลนด์นะคะ เขาจะเที่ยวแบบว่าสนุกมากเลยนะคะ ก็คือเขาจะไม่ได้กังวลกับเรื่องการนอนนะคะ ก็คือใครมีเรือก็เอาเรือออกนะคะ ก็คือจะวิ่งกันแบบว่ามันไม่มืดนะคะทุกคน พอมันไม่มืดนะคะ เราก็สามารถมองเห็นนะคะ ก็จะวิ่งกันนะคะ คือบางทีนะคะ ถ้าพวกหนิงเดินทางไกลนะคะ บางทีตี 1ตี 2อย่างนี้ก็ยังวิ่งกันอยู่นะคะ ก็คือเขาใช้ชีวิตแบบว่าให้มันคุ้มนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวมาฟินแลนด์ก็คือจะมีแต่เวลามืดนะคะ มันก็จะสลับกันนะคะ หน้าร้อนมาเขาก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตให้มันคุ้มนะคะ ก็คือรีบกอบโกยเวลากลางวันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือใช้ชีวิตไปเลยนะคะ นี่จ้า นี่จ้าทุกคนพวกหนิงก็เข้ามาถึงเกาะแล้วนะคะ นี่จ้า นี่คืนนี้พวกหนิงก็จะนอนเกาะนี้นะคะ นี่จ้าก็คือก็มีเรือเข้ามาจอดนอนเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคนที่เขาพายเรือเพื่อพายเรือคายักนะคะ มาเหมือนกันนะคะ นี่นะคะมาถึงเราก็ต้มน้ำนะคะ หนิงก็จะนี่นะคะหนิงก็จะต้มน้ำนะคะหนิงก็จะกินชานะคะ คือเรือลำนี้ก็จะมีไฟมีอะไรทุกอย่างนะคะ นี่จ้าดื่มชานะคะ บรรยากาศพระอาทิตย์ก็คือไม่ตกนะคะ นี่จ้าเราก็เกาะนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนิงจะรีวิวให้ดูทั้งเกาะเลยนะคะ นี่จ้าหนิงก็จอดเรืออยู่ตรงนู้นนะคะ เราก็จะนอนกันที่นี่นะคะ วันนี้ ตอนนี้พวกหนิงก็จะมาย่างไส้กรอกกินนะคะ ก็คือนี่จ้าก็คือไม่ได้หิวมากมายนะคะ แต่ว่าหนิงก็ ก็จะกินกันนะคะ นิดหน่อยนะคะ นี่จ้ะ บรรยากาศก็คือไม่มืดนะคะ ทุกคน ฟินแลนด์ช่วงหน้านี้ก็คือจะไม่มืดนะคะ ก็คือจะใช้ชีวิตแบบว่าแล้วแต่เราจะใช้เลยนะคะ นี่จ้ะ บรรยากาศก็คือไม่มืดนะคะ คืออยากนอนตอนไหนก็นอนนะคะ คือพวกหนิงออกมาเที่ยว ออกมากับเรือแบบนี้นะคะ พวกหนิงไม่ได้ฟิกเวลานอนนะคะ คืออยากนอนเวลาไหนก็นอนนะคะ อยากนอนตี 2 ตี 3 อยากนอนเวลาไหนก็นอนนะคะ แล้วแต่ร่างกายเราอยากนอนนะคะ นี่จ้ะ เราก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องนอนเวลานั้นเวลานี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มืดนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆนะคะ นี่หนิงก็ย่างไส้กรอกนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้า ช่วงนี้ก็เวลา 5 ทุ่มกว่าๆนะคะ นี่จ้ะ นี่พวกหนิงก็เดินทางมาทั้งวันเลยนะคะ ทั้งลากเรือมาทั้งเอาเรือออกนะคะ นี่จ้ะ ก็คือมันไม่มืดนะคะ ทุกคน แต่วันนี้พวกหนิงก็เดินทางมาแบบว่าทั้งวันเลยนะคะ พวกหนิงก็จะนอนไวอยู่นะคะ วันนี้ 5 ทุ่มกว่าๆนะคะ นี่จ้ะ ก็คือ แต่ว่าข้างในเรือก็จะมีแบบว่าผ้าม่านผ้าอะไรนะคะ ผ้าม่านปิดให้มืดนะคะ เราก็นอนได้นะคะ เหมือนบ้านนะคะ ที่บ้านก็จะมีผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านปิดให้ห้องมืดนะคะ นี่เจ้า พระอาทิตย์ก็เริ่มปริ่มๆท้องฟ้านะคะ ช่วงนี้ นี่จ้ะ ก็คือ แต่อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะไม่มืดนะคะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ นี่จ้า พวกหนิงก็จะนอนในเรือลำนี้นะคะ คือเรือลำนี้ก็จะเป็นเหมือนเรือบ้านลำหนึ่งนะคะ นี่นะคะทุกคน ถ้าใครอยากดูนะคะ ก็ไปดูที่หนิงรีวิวเต็มๆเรือเลยนะคะ นี่จ้า วันนี้พวกหนิงก็จะนอนในห้องนี้นะคะ ก็คือเรือลำนี้ก็จะมี 2 ห้องนอนนะคะ วันนี้ก็จะนอนห้องเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องเล็กนะคะ ทุกคน นี่จ้า นี่ห้องนอนห้องเล็ก แต่ก็นอนได้สบายๆนะคะ นอน 2 คนนี่ถือว่าสบายๆเลยนะคะ นี่จ้า มันก็เป็นห้องนอนในเรือนะคะ นี่จ้า อันนี้เป็นห้องนอนห้องเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ห้องนอนหน้าเรือนะคะ นี่จ้า ก็คือ มันก็มีสองห้องนอนนะคะ มีห้องนอนใหญ่ มีห้องนอนเล็กนะคะ เราก็เลือกเอาเลยนะคะ ว่าเราจะนอนห้องไหนนะคะ นี่จ้ะ บางทีพวกหนิงมาสองคน พวกหนิงก็ปูที่นอนสองห้องเลยนะคะ นอนคนละห้องก็มีนะคะ ก็คือ นี่จ้ะ ก็คือแล้วแต่เราจะนอนเลยนะคะ นี่ห้องนอนในเรือก็สบายนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ก็สบายสบายชิลๆอยู่นะคะ นี่จ้า หนิงขอเวลานอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวหนิงรีวิวเกาะให้ชมกันนะคะ